ฝึกอ่านคำ
ฝึกอ่านคำ
ในมาตรากง
ในมาตรากง
งวงช้าง
งวงช้าง
กางมุ้ง
กางมุ้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
แสงสว่าง
แสงสว่าง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ระเบียง
ระเบียง
เสียงดัง
เสียงดัง
นั่งลง
นั่งลง
ส่งของ
ส่งของ
ช่องว่าง
ช่องว่าง
บนล่าง
บนล่าง
ข้างห้อง
ข้างห้อง
ทองหยอด
ทองหยอด
ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่ง
โหรงเหรง
โหรงเหรง
ตริตรอง
ตริตรอง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เกรงกลัว
เกรงกลัว
ชั่วโมง
ชั่วโมง
โคลงเคลง
โคลงเคลง
ปวดท้อง
ปวดท้อง
คล้องจอง
คล้องจอง
ส่องแสง
ส่องแสง
แห้งแล้ง
แห้งแล้ง
แกว่งไกว
แกว่งไกว
กะละมัง
กะละมัง
วังเวง
วังเวง
เคว้งคว้าง
เคว้งคว้าง
กว้างขวาง
กว้างขวาง
กางเกง
กางเกง